สวัสดีครับผมคงคุยนะครับเป็นประจำทาง channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับแล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับวันนี้ทางชั้นเรียนจะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับ วันนี้มาช้านิดนึงเพราะว่า เมื่อเช้าพาคุณแม่ไปใส่บาตรอยู่นะครับก็เลย <laughs> ก็เลยมาเตรียมของเตรียมอะไรที่จะมาเซตเพื่อจะเออมารีวิวช้าไปนิดนึงนะครับก็ต้องกราบขออภัยทางชั้นเรียนที่บางทีก็ทางชั้นเรียนบางท่านก็เห็นผมชอบมาเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะ <laughs> ก็จะมารออ่ะโอเคไม่เป็นไรครับ อ่ะ วันนี้ เป็นกลุ่มเลขที่ไม่น่าเชื่อว่าผมไม่เคยพูดกลุ่มเลขนี้มาก่อนนะไม่น่าเชื่อเพราะผมไม่เคยพูดกลุ่มเลขนี้มาก่อน ก็คือห้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์ห้านะครับ ผมเคยเกริ่นไว้ในเลขคู่นะครับไม่แน่ใจว่าผมเกริ่นไว้ในชั้นเรียนหรือว่าเกริ่นไว้ใน channel YouTube นะ ว่า เลขคู่ส่วนใหญ่ในยุคแรกๆที่เขานิยมเลขคู่ที่มีศูนย์นะที่เขานิยมให้มาใช้กันนะครับก็จะเป็น มีศูนย์ ศูนย์ศูนย์นะศูนย์ศูนย์นะครับมีศูนย์สี่ ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เก้านะ ส่วนใหญ่แล้วเพราะว่าเลขสี่ ห้าหรือเก้ามันเป็นไปในทางของการเรียนรู้การแสวงหาการ เขาเรียกว่าอะไรมีออกจะดูมีเหตุผลคำว่าออกจะดูนี่ไม่ใช่ว่ามีเหตุมีผลทั้งหมดนะออกจะดูมีเหตุมีผลนะครับไอ้ศูนย์ศูนย์เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าศูนย์ผมเคยพูดไว้แล้วว่ามันคืออนันต์เพราะฉะนั้นมันเป็นได้ห้าสิบ ห้าสิบ บางอาจารย์ท่านบอกว่าเหมือนกับว่าถ้าเลวร้ายมากเจอเลวร้ายมากก็จะกลายเป็นดีมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าดีมากกับดีมากมันอาจจะมีจุดที่เราไม่คาดคิดอันนี้มันเป็นได้หมดสำหรับเลขนั้นนะครับอ่ะโอเค นะครับ ก็มาเจอกันสี่ศูนย์เก้าน่าจะอาจจะมีไปแล้วนะผมก็ไม่แน่ใจผมจำไม่ได้แล้วมาพูดเยอะมากนะครับแต่เนี้ยสำคัญเลยเพราะว่าส่วนใหญ่คนเขาก็ชอบกัน นะครับห้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์ห้านะ อ่ะผมตั้งชื่อเป็นยอดปราชญ์ผู้รอบรู้นะครับ คำว่ารอบรู้แน่นอนผมเอามาจากเก้าส่วนปราชญ์หรือว่าปัญญาเนี่ยเอามาจากห้านะครับมาคู่กันแล้วมันมีอ่าศูนย์ครับมันจะอยู่เป็นตรงกลางเนี่ยความเป็นอนันต์ของมันเนี่ยแสดงว่าสิ่งที่คุณเป็นคุณผู้มีปัญญานี่คือปัญญาสุดนะผู้ที่รอบรู้หรือว่าผู้ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะหาทางออกให้ชีวิตเก่งๆอ่ะมันก็จะไปสุดเหมือนกันแล้วมาอยู่ด้วยกันนะครับเลขนี้จึงเด่นเรื่องของแนวความคิดนะผมจะไปที่แนวความคิดก่อนนะครับก็คือถ้าเลขนี้อยู่ท้ายเก้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์เก้าอยู่ท้ายครับส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มี สติปัญญาค่อนข้างจะเฉียบแหลม หัวไวมากนะครับคือถามว่าบางคนบอกว่าถ้าเป็นถ้าห้าลงท้ายเก้าศูนย์ห้าจะคิดช้าไหมอย่าลืมว่าเขามีศูนย์อยู่ด้วยมีมนุษย์อยู่เพราะว่าคำว่าศูนย์เนี่ยคือถ้าอยากจะคิดเมื่อไหร่มันจะได้คิดแต่ถ้าไม่คิดก็คือยึดมั่นในตัวเองสูงก็คือไม่ไม่ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นไม่คิดอย่างอื่นนอกจากอย่างที่อยากจะคิดแต่ถ้าถามว่า อยากคิดอะไรให้ออกสมมติตั้งโจทย์มาแล้วให้คิดนะผมว่าศูนย์ห้านี่เร็วศูนย์เก้านี่ไม่ต้องสืบมันเร็วอยู่แล้วนะครับมันเร็วอยู่แล้วเป็นคนที่ชอบหาทางออกอยู่แล้วเพราะนั้นรวมๆกันแล้ว ถ้าเป็นเรื่องของการตัดสินใจคนนี้ไม่ค่อยพลาดไม่ค่อยพลาดนะครับอาจจะมีไอ้พลาดก็ตรงที่ว่าเชื่อตัวเองมากเกินไปอะไรเงี้ย เพราะนั้นตัดสินใจอะไรไม่ค่อยพลาดแล้วถามว่ามีเหตุมีผลรองรับมากมายไหมคือเหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าคนอื่นคิดยังไง แต่เขาก็จะเลือกแนวคิดที่เออมันดูมันดูแปลกใหม่มันดูแบบ ที่สมมติว่าต้องไปแข่งกับใครก็ต้องไม่ซ้ำใครถูกไหมเออเขาเป็นคนไอเดียไอเดียค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นจึงเด่นเรื่องของแนวการคิดการตัดสินใจเก้าศูนย์ห้าดูจะตัดสินใจได้มีความแบบ เอ่อมีหลักมีเกณฑ์หน่อยแต่ห้า มากกว่าห้าศูนย์เก้าหน่อยเพราะว่าห้าศูนย์เก้านี่เขาเน้นแบบ อะไรใช่ก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่วิธีการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่า ห้าศูนย์เก้านี่เขาดู เขาดูทำงานได้แบบ หรือว่ารูปแบบในการจะเอาไปนำเสนอเนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีกว่าเก้าศูนย์ห้านะครับ อ่ะโอเคพอพูดถึงเรื่องของการทำงานแล้วก็มาดูกันว่าเลขกลุ่มนี้ทำงานยังไง เขาเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างจะ ถ้ามันอยู่ในแนวที่เขาคิดอยู่แล้วเขาทำเร็วมาก ทำอะไรค่อนข้างจะเร็ว แล้วสามารถพลิกแพลงสถานการณ์อยู่ได้อยู่ตลอด ครับไม่ว่าจะเรื่องยากเรื่องง่ายอะไรเขาก็ทำได้หมดนะครับ ถามว่าทำงานหนักได้ไหมผมมีคนเคยถามว่าไอ้เลขศูนย์ทำงานหนักผมว่ามันได้หมดอะเพราะศูนย์คืออนันต์ทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับแต่อยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือเปล่าคือจุดด้อยของคนที่ลักษณะการทำงานของคนเลขนี้คือ ถ้าเขาไม่อยากทำเขาจะไม่ทำเลย เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็ไม่ทำ เออมันอาจจะเสียในมุมมุมอื่นนะมันอาจจะเสียในมุมอื่นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ทำเนี่ย ยังไงมันก็เป็นผลดีที่ออกมาอยู่แล้วนะครับงั้นก็เป็นผลดีที่ออกมาอยู่แล้วเพราะว่า คิดอะไรได้แบบไอ้เขาทำอะไรได้แบบ อ่า ผมจะบอกว่ามันก็คล้ายๆกับพวกสามหกอะไรพวกเนี้ยพวกเลขความชำนาญอะไรพวกเนี้ยคือมึงแม้จะไม่ชำนาญเขาก็ทำได้ เพราะผมมองว่าไอ้ทั้งศูนย์ห้าเนี่ยเด่นเรื่องของ พอมีศูนย์ปุ๊บแล้วมีแนวทางที่ชัดเจนในของตัวเองปุ๊บมันก็เลยทำได้เลย เก้าปุ๊บอยากจะทำอะไรก็ต้องได้ทำไงลงมือทำได้ตลอดเพราะฉะนั้นพอเห็นของที่ตัวเองชอบหรืออยากจะที่ที่มันใช่เขาก็จะทำเลย และทำออกมาได้ดีเพราะว่าเป็นคนที่มีรูปแบบในการทำงานที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะรูปแบบของตัวเองค่อนข้างจะชัดเจน แต่มันรูปแบบนี้มันอาจจะไม่ซ้ำใครไงมันจะเด่นตรงเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับถ้ามีเลขนี้อยู่ตรงกลางหรือว่าอยู่ท้ายผมมองว่าก็โอเค นะครับส่วนบุคลิกภายนอกจะเป็นคนค่อนข้างจะเงียบๆไม่ค่อยเข้า ไม่ค่อยอยากเข้าแบบไม่ค่อยเข้าสังคมเข้าสังคมไม่ค่อยเก่ง แต่ถ้าถามว่าถ้าได้เข้าแล้วเนี่ย ก็ทำให้คนแบบ เห็นว่าเออดูน่าเชื่อถือนะเพราะว่าเป็นบุคลิกที่เป็นเหมือนนักปราชญ์นะครับก็คือมีความน่าเชื่อถือมีความมีบุคลิกนิ่งๆนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยกระตกกระตากแต่มีความคล่องตัวนะครับมีความคล่องตัวในตัวเพราะนั้นก็ถ้าอยู่นานๆก็สำหรับผมก็ไม่ไม่ไม่ซีเรียสอะไรนะครับ อ่ะโอเค เรื่องต่อไปเรื่องความรักนะครับความรักสำหรับคนเลขนี้ผมมองว่า เขาเป็นคนที่เลือกใครตามตามตาม ตามใจตัวเองดีกว่าเอออย่างนี้ดีกว่า <laughs> นะครับเลือกใครตามใจตัวเองอ่ะคือปกติก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้เขาจะมีรูปแบบชัดเจน อาจทรงออกไปเหมือนพวกเลขหนึ่งหกพวกเลขห้าเก้าคือมันมีความแบบว่า เอ่อ ถ้าใช่ ถ้าใช่ไม่มีอะไรต้องไม่มีอะไรต้องช้าก็คือถ้าถ้าเขาคิดว่าคนนี้ใช่เหรอเขาก็จีบเลยอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็บุคลิกภายนอกมันเหมือนมันมันเหมือนจะดูไม่ดึงดูดก็จริงแต่ถ้าคุณชอบอะไรที่มันดู สุขุมนุ่มลึกอะไรพวกเนี้ยนิ่งๆแบบเออเหมือนพวก เอ่อเวลาฟังเพลงแบบก็ไม่ได้ฟังเพลงป๊อปเพลงอะฟังโมซาร์ทฟังคลาสสิกอะไรเงี้ยจะเป็นเชิงแบบนั้นเรียบๆง่ายๆสบายๆนะครับ ก็ คือแล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ไม่ได้ชอบอะไรนิ่งๆไงชอบเอะอะมาเทิงสนุกสนานไงแต่ถ้าถ้าถ้าสไตล์ก็จะเป็นนิ่มๆอาจจะมีความโรแมนติกอยู่หน่อยๆนะครับในตัวผมว่า ถ้าชอบสไตล์เข้มๆเอ้ยไม่ใช่เข้มเนี่ยสไตล์ขรึมๆเนี่ยเออ ผมว่าโอเคนะ อ่าแต่ถ้าถามว่าถ้าเราต้องไปจีบคนคนนี้ อย่างที่ผมบอกว่าเลขนี้เขาเป็นคนที่มีแนวคิดของตนเองค่อนข้างสูงอ่ะเพราะฉะนั้น เราต้องมั่นใจว่าเขาชอบเราด้วยนะเออ เขาคือสไตล์เราอ่ะเขาชอบด้วยนะไม่ใช่บุมบามบุมบามไปเขาเกิดเขาไม่ชอบนี่เขาก็ไปเลยเราจะมาเหวอทีหลังไม่ได้นะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับความรักก็ก็แล้วแต่คนชอบนะครับส่วนเรื่องการเงิน เพราะว่าเด่นเรื่องของการทำงานผมรู้แล้วว่าไอ้ผมเคยพูดอยู่แล้วว่า ไอ้คนที่เด่นเรื่องการทำงานเนี่ยเงินมันจะมักจะได้มากับการทำงานมันจะไม่ค่อย เป็นแบบเห็นกันโต้งๆว่าเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลขเงินเลขทองหาเงินเก่งนะครับ คือถ้าเขาได้ทำงานที่เขาชอบที่เขาถนัดที่เขา หรือสิ่งที่เขาทำมันโอเคเขาจะสามารถหาเงินจากจุดนั้นได้ดี ได้ดีมากๆนะครับส่วนเรื่องการเก็บเงินผมว่าคนคนนี้ใช้จ่ายไม่ค่อย คือเขารู้จักตัวเองอ่ะพอรู้จักตัวเองปุ๊บเขาก็จะ อยากจะจ่ายอะไรเขาคงจะต้องพิจารณาจากสิ่งที่เขาชอบที่สุด ผมว่าก็ไม่ไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไรมากนะครับแต่คนไม่ค่อยชอบมามอง กลุ่มเลขนี้หรือแยกวิเคราะห์เพราะว่า เขาไม่ชอบตั้งแต่ศูนย์แล้วไง <laughs> ก็ศูนย์ก็คือศูนย์เสียอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คิดไปอย่างนั้นคือมันไม่ใช่อ่ะผมว่ามัน การตีความคือเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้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 มีโอกาสแบบคุยปรึกษาไม่ใช่เขาเรียกว่ามีมีผู้มาปรึกษานะครับเอ๊ะเลขอย่างนั้นเลขอย่างนี้มันมีเลขเสียเลขดีเลขอะไรพวกเนี้ยสำหรับผมเลขไม่มีเสียนะ มีแต่เด่นกับด้อยคุณรับได้หรือเปล่าถ้าคุณรับได้ก็จบ คือมันจะมีผมเข้าใจว่ามันจะมีประเภทที่ว่า เอ่อถ้าเราแบบเราเห็นเลขนี้แล้วเราชอบเราจะรู้สึกบวกกับมันมากๆแล้วไม่ว่าใครจะพูดด้านลบอะไรยังไงเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไอ้ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ลบไม่ไม่อะไรเงี้ย แต่ให้เราคิดในมุมเดียวกันสมมุติว่าเราชอบทุกเลขอะ ชอบทุกๆเลขนะอย่างเช่นเอ่อ คุณชอบห้าหกอย่างเงี้ย คุณลองทำใจชอบสามเจ็ดดูสิ คุณจะรู้สึกว่าไอ้ข้อด้อยของสามเจ็ดอะ มันจะมันจะไม่มันจะไม่มันจะไม่เสียหายสำหรับคุณเลย แล้วคุณจะเห็นเลข ได้ลึกๆมากๆอะว่าเออเฮ้ยมันไปทางนี้ได้ไปทางนี้ได้แต่ในใจคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะมีไอ้ความเหนื่อยยากความลำบากความอดคนอดกลั้นสูงๆอะไรพวกเนี้ยมันจะมีอยู่แล้วความ นู่นนี่นั่นเรื่องหลายๆคือ ห้าหกอ่ะจริงๆมันก็มี มันก็มีข้อด้อยแต่เราไม่ค่อยพูดกันไงพอเราไม่ค่อยพูดกันปุ๊บเราก็ไม่รู้เพราะเราชอบไปแล้ว มันก็เลยไม่แม่นนะครับ คือถามว่าไม่แม่นคือมันไม่ได้ใกล้เคียงมันก็ถ่ายบางคนก็ถ่ายไม่ถูกงงว่าเอ้ยอะไรยังไง ตั้งแต่ผมคือผมศึกษา นะครับ ผมศึกษามาเนี่ยก็ศึกษาหลายตำราแล้วผมก็แต่ว่าที่ที่หลักๆคือคือ ผมก็ศึกษาของอาจารย์หมอนะครับเป็นหลัก ท่านก็เคยท่านก็บอกเสมอนะครับท่านก็บอกเสมอว่าเลขมันไม่ได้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 ไม่มีเลขไหนไม่มีข้อด้อยมันด้อยหมด ไม่มีเลขไหนไม่ดีมันดีมันก็ดีเออ มันมันก็ดีอ่ะแล้วก็มีด้อยด้วยมันมาด้วยกันอ่ะ แต่คนที่จะกำหนดให้มันไปทางเชิงไหนมันไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่ตัวเลขเป็นตัวเรานะครับผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยไม่ค่อยคิดว่าเลขมันทำให้นะผมผมชอบคิดว่าตัวเลขมันสะท้อน มันสะท้อนสิ่งที่คนเป็นแล้วมันจะเข้าใจว่า แล้วเราจะไปเดาออกทีหลังสมมติว่าเราเจอคนเลขนี้แล้วอ่ะศูนย์ห้าศูนย์เก้าแล้วชีวิตเขาดีเราจะเข้าใจว่าอ๋อมันจะไป คนคนเนี้ย มีมีแนวทางที่ดีจิตใจเขาดีจิตหรือว่าเขามีสมาธิที่ดีอ่ามันก็เลยไปเชิงบวกแต่ถ้าคนมีใช้เลขนี้แล้วมันแบบออกไปทางแบบ ยึดมั่นตัวเองไม่ค่อยสนใจใครปลีกตัวปลีกวิเวกนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร เปลี่ยนแปลงความคิดยากอะไรพวกเนี้ยมีเหตุผลเยอะอะไรเนี่ย มันก็ไปทางด้อยไง แต่เขาแต่เราก็ต้องเข้าใจว่าอ๋อมันจะทำให้เรามองคน ออกไปด้วยไง ครับผมชอบที่จะเรียนรู้คนก่อนแล้วค่อยเรียนรู้เลขนะครับเพราะว่า คือมันจะได้มันจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นทางนี้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะได้มีความแม่นในการที่เราเอ้ยเราทำนายไปด้วย เพราะผมส่วนใหญ่แล้วผมจะผมยอมรับแล้วเวลาทำนายเราจะเราจะต้องบอกทั้งสองด้านถ้าเราบอกด้านเดียวเพื่อให้เขาคือบางคนเนี่ยจะบอกด้านเดียวเพื่อให้เขารู้สึกแบบเอ้ยรู้สึกดีรู้สึกอะไรเงี้ย ผมเฉยๆนะ ผมรู้สึกว่ามันก็มันก็ไม่ได้อะไร พอเราบอก ภาพรวมไปปุ๊บเขาจะแบบอ๋อมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับ อ่ะโอเคนะครับน่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับถ้ามีคำถามข้อคำถามไหนที่สนใจที่จะสอบถามก็สอบถามมาใต้คลิปนี้นะครับทางช่อง YouTube แล้วก็ทางช่องเลขพยากรณ์ก็สามารถอ่ะใต้โพสต์ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้หรือหรือนอกจากถ้าใครอยากจะแบบไม่ถามออกสื่อไม่อยากให้ใครเห็นคำถามตัวเองก็ inbox มาด้านหลังง่ายนะครับทั้ง ไลน์ ทั้ง Facebook แล้วก็ในแฟนเพจนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ